สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด นะคะ กันยายน ถึง สิบหก ตุลา หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนเนาะ ราศีกันลัคนากัน ควีนเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นธาตุของคุณเลยเนาะนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ มันบ่งบอกว่าที่จริงหมอพูดเลยนะ ราศีกันหน้าที่การเงินการงานคุณดีนะ นะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่ตั้งใจนะคะ The Sun ประสบผลสำเร็จในความสามารถของคุณนั่นแหละค่ะล้วนๆ มีโอกาสเงินเดือนขึ้น มีโอกาสได้เงินเดินทางนะคะ ก็ได้ตังค์นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะ มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างละตรงนี้นะคะแต่ทีนี้แม่หมอพูดถึงความรักนะคะ เพราะว่าเป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าเป็นควีนเหรียญน่ะนะคะ กับควีนถือไม้เท้านะคะ ส่วนใหญ่ความรักของคุณนะ คุณ คุณสวยนะ คุณหล่อ อันนี้แม่หมอจะบอกเลย เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แต่ความรักไม่ได้แปลว่าเราไม่มีหรอกค่ะ แต่เราเป็นคนที่ทุกคนนะคะ แม่หมอไม่ได้บอกไม่ดีนะ คือเราอาจจะสเปคสูง เลือกเยอะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองถูกแล้ว มันหมายถึงว่าคุณนิ่งๆนะ คุณก็ไม่ได้วิ่งตามหาความรัก นะคะคุณอาจจะเจ็บและเหนื่อยก็ได้นะ ที่ผ่านมามันพังอะไรคะ ใจพัง ความรู้สึกพัง นะ พยายามนะคะ ที่ผ่านมาไนท์ถือดาบกับ Tower เนี่ย คืออย่ามีอารมณ์โมโหกันนะคะ Knight ถือดาบเห็นไหม ถือดาบโยกไปข้างหน้าเนี่ยนะ อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีน งองแงงเอาแต่ใจ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะ ความรักความสัมพันธ์นี้ นะ ทำให้รู้สึกว่ามัน The Chariot มันก็เป็นหยินและหยางเห็นไหมคะ สปริงสองตัวเนี้ย มันไม่ค่อยเข้าใจเลย ตรงนี้นอน ตรงนี้จะเดินนะคะ มันก็เลยเข้ากันไม่ได้ นะ แต่คือความรักคือเอาเมตตาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าปรับต้องปรับทั้งคู่นะ ปรับคนเดียวมันจะเหนื่อยอยู่คนเดียว ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ สำหรับบางท่าน แต่สำหรับบางคนเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามัน มันอาจจะไม่ใช่สำหรับเรา นะ หรือโสดเนี่ยคุณจะเจอความ ความรักครั้งใหม่นะคะ เนี่ย หนึ่งไม้เท้า ควีนถือไม้เท้า ไพ่คู่เนี่ย แม่หมอไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะ มันเนื้อคู่เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่าง นะ แต่ว่าเราจะเจอคนนี้เรารู้สึก เอ๊ะ ทำไมมันแมทกับเรามันคลิกกันนะ เราจะรู้ทันทีว่า อ๋อ คนคนนี้ เรารู้สึกว่าถูกชะตาเนาะ ถูกโฉลก คุยภาษาเดียวกัน คุยกัน มัน มันมองตา มันเข้าใจไวกว่านะคะ เข้าใจกันง่าย คุณจะเริ่มรู้จักคนนี้เรียนรู้กันไปนะคะ บางคนเป็นความรักที่แตกต่างกัน The Sun เขาอาจจะเป็นเจ้านายเรา หรือเขาอาจ เราอาจจะเป็นเจ้านายเขา หรือเขามีชื่อเสียง คำว่ามีชื่อเสียงนะคะ แม่หมอขอขยายในเนืองนาราศีกัน นะคะ บางคน บางคนบอกว่า เออ เราคงไม่ได้ไปเจอดารานักร้องมีชื่อเสียงหรอกดาวมหาลัยก็ได้นะคะ เช่นในวงสังคมที่เขาทำงานอยู่เขาอาจจะเป็นคนโดดเด่น ถูกไหมนะ ผู้คนให้การยอมรับเขาเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้านะคะ ตรงนั้น หรือในกลุ่มเพื่อนเขาก็เป็นคนโดดเด่น มีแสง มีสีไปที่ไหนเขา อ่า เขาอาจจะสวยอย่างเงี้ยเด่นเหมือนเนี้ยค่ะ หรือไม่เขาก็หน้าที่การงานดีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ นะ อาจจะอายุแตกต่างกับเราก็ได้ อายุน้อยแตกต่าง นะ ที่แตกต่างกัน นะคะหรือเท่าเขาอายุเท่าคุณแปลว่าหน้าเด็กนะ หรือบางคนจะเจอความรักที่เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติต่างอายุต่างศาสนากับเรา บางท่านนะคะคนนี้ถามว่าเป็นยังไงคะมีหน้าที่การเงินการงานที่มั่นคง ราศีกันคุณอยากได้อะไรที่มั่นคงคบกับใครแล้วนะคะอยู่กันสร้างครอบครัวเป็นอะไรที่มั่นคงมันไม่ใช่ง่ายๆสำหรับเราธาตุดินโดยเฉพาะราศีกันคุณจะคัดสรรทุกคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าแม่หมอบอกว่าไม่มีใครสเปคหรือ perfect ขนาดนั้นละค่ะ แม่หมอไม่ได้บอกว่าเราต้องเอาใครก็ได้ไม่ใช่นะคะคือ เก้าสิบเก้านะคะเปอร์เซ็นต์นะคะเหลือนิดนึงก็คือเราก็ต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน นะคะแม่หมอว่าอย่างนั้นมากกว่า มาดูกันนะคะ ความความรักที่ผ่านมานะคะเป็นยังไงบ้าง ราศีกันอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเองธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะตรงนี้ นะคะขอดูที่ผ่านมานิดนึง แปดดาบอึดอัดอะไรคะ ราศีกันแปดดาบคือความอึดอัด นะคะเหมือนหาทางออกไม่เจอ มันก็ออกมาในทางที่เราเข้านั่นแหละค่ะ <laughs> อันนี้แม่หมอทับพูดให้คลายเครียดเฉยๆนะคะคือเราอึดอัดเราอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ที่พูดไม่ได้นะคะตรงนี้นะเรา เราพยายามแก้ไขนะคะไม่เป็นไรเราจะผ่านพ้นไป The Hangman เป็นความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่นไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเหมือนเอาเราใครออกจากหัวไม่ได้หมายถึงช่วงเวลานั้นๆนะคะ อันนี้สตาร์ชาวกุมลัคนากุมนะคะ สี่ดาบเนาะอ่ะ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สี่เหรียญ สองเหรียญ แปดไม้เท้าเก้าเหรียญเด็กถือดาบ เหนื่อยไหมคะความรักราศีกันหนึ่งนะคะแม่หมอบอกปัญหาให้คุณฟังเลย คุณเห็นไหมไนท์ถือดาบกับไนท์อ่าเด็กถือดาบไนท์ถือดาบ The Chariot ถ้าไพ่พวกนี้กระจุกรวมตัวกัน นะคะมันหมายถึงไพ่ที่เชื่อมโยงกันนะคะ เหมือนพวกเราเอาคือมันมีคนที่รู้สึกรักแต่ตัวเองนะคะบางคนรักตัวเองคุณไปเจอคนที่เขาไม่ค่อยเข้าใจเราเลยไม่ไม่อยากทำความเข้าใจด้วย <laughs> แม่หมอไม่อยากบอกว่าเห็นแก่ตัวนะ <laughs> เอาเอาง่ายๆนะคะภาษาอย่างนี้เลยกว่าเนาะนะคะ นะบางคนง้องแง้งเอาแต่ใจช่วงเวลาหนึ่งๆนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มเป็นประเด็นหมด บางคนคุณอึดอัดนะคุณเหนื่อยกับความรู้สึกนี้เจ็บมานานเจ็บเรื้อรังบางคนมีการสูญเสียอะไรคะที่ผ่านมาราศีกัน นะคะไม่ถ้าไม่จากไปก็คือจากบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าคุณลืมไม่ได้คุณเจ็บปวดและเสียใจในบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะ นะถ้าเป็นคุณถ้าไม่เป็นคุณก็เขานะคะที่เขารู้สึกผิดและเสียใจที่ถ้วยมันล้มมันพังลงไปความรักคุณอึดอัดนะคะบางคนนิ่งเงียบใส่เรา นะคะความรักมีปัญหาแล้วสี่ดาบคือการนิ่งการเฉยการเงียบนะคะหรือคุณก็ได้นะที่ ไม่อยากคุยแล้วอยากปีกวิเวกเป็นเก้าเหรียญคุยแล้วไม่รู้เรื่องนะคะอยู่เงียบๆนิ่งๆไปก่อนดีกว่าทำให้มันปัญหามันแก้ไม่ได้ นะคะตรงนี้บางคนจบบางสิ่งบางอย่างมานะกับอาการที่คุณเป็นเรื้อรังคุณเหนื่อยมาแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้วสะสมมานานแล้ว นะคะตรงนี้พอสักที นะคะ The Judgment คือการหลุดบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือบางคนไปไปวนๆกับความรักของคุณแหละ จะจบก็ไม่จบวนๆเวียนๆแต่มีปัญหา นะคะ อ่ามาดูกันนะคะ ราศีกันลัคนากัน คนที่คุณจะคบคนที่จะคุยในอนาคตที่คุณจะเจอ หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคุณ ณ ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ มาส่องดูกัน นะคะ จัติกนะคะ ชาตุลลัคนาตุล คิงถือดาบนะคะ สามดาบ เจ็ดไม้เท้า หนึ่งดาบ นะคะ ห้าถ้วย หนึ่งถ้วย The Fool เด็กถือถ้วย Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ The Tower ไพ่คุณนะคะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ความรู้สึกนะคะแม่หมอว่าไม่ต่างกันเลย มันเป็นการขัดแย้งบางคนนะคะ พูดทิ่มแทงใจกันให้เจ็บปวดและเสียใจ มันก็เริ่มเย็นชา เฉยเมยห่างเหิน อยากปลีกวิเวกปลีกตัวเพราะคุยกันมันไม่ค่อยรู้เรื่อง อยากมีกำแพง เริ่มมีกำแพงคือคุยกันน้อยลงนะคะ ตรงนี้หรือบางคนถูกบล็อกไป ถูกปิดกั้นนะคะ ตรงนี้ บางคนจบอะไรหรือเปล่านะคะ ทะเลาะกันนะคะ กระทันหัน นะห่างกันมานะคะ ตรงนี้ นะแม่หมอว่าเขาก็เสียดายบางสิ่งบางอย่างที่มีกับคุณนะ แต่มันเป็นปัญหาหลายอย่าง บางคนเป็นความรักที่อยู่ไกลกัน นะคะ มันมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล คือคุยกันต้องเหตุผลนะคะ แต่ถ้าจะติกแล้วก็บวกบางสิ่งบางอย่างพวกนี้ขึ้นมา ส่วนใหญ่นะคะ อย่าไปจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆกันให้มากนะคะ มองภาพรวมๆ อะไรเล็กน้อยก็ทิ้งไปบ้าง นะคะ ตรงนี้ นะ เพราะว่าราศีกันเป็นข้อดีของเขามีเยอะนะคะ เขาเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเรียนรู้ แต่บางคนทำงานมาเยอะงานมากๆ เล็กๆน้อยๆประจำวัน อะไรบางอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้เก็บมาคิด แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ปรับ นะคะนะคะ ธรรมดาคือการปรับการ balance เข้าหากันทั้งคู่ ความรักคุณถึงจะไปตลอดรอดฝั่งนะคะ บางคนมีเรื่องต้องตัดสินใจ แต่ถ้าโสดแน่นอนละค่ะ หมอว่า คนคนนี้ให้ความรักนะคะ ให้ความรักและยุติธรรม เป็นคนที่ชัดเจนระดับหนึ่งนะคะ แต่คนที่เคยเจ็บมานะคะ เขาอาจจะนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ คนที่คุณคุยอะ ความรู้สึกเก่าๆ คนเก่าๆ ก็ได้ที่ยังเคลียร์ไม่ได้ในความคิดของเขา นะคะ ค่อยๆคุยก็ได้นะคะ ค่อยๆคบไป นะคะ มีบางคนอยากจะวนกลับมานะคะ แต่ว่าถ้าวนกลับมาเหมือนเดิมมันเหนื่อยอะนะคะ The Fool เนี่ย ความสัมพันธ์มันยังไม่แน่นอน มันไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ แต่ก็ยังแม่หมอบอกแล้วค่อยๆคุยกัน เรียนรู้กันไปสำหรับคนที่จะเจอนะคะ อ่ามาดูกันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็น เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ราศีกันลัคนากัน อันนี้นะคะ สามไม้เท้า Temperance คิงถือเหรียญ สิบดาบ เขาบอกเขาเหนื่อยนะ <laughs> หรือเหนื่อยกับความรู้สึกนี้นะคะ หกเหรียญมีคนที่เป็นผู้ให้นะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้ความเอาใจใส่นะคะ แต่ได้กลับมาคือความรู้สึกเจ็บปวดและเหนื่อยนะคะ จัติกนะคะ สี่ไม้เท้า มีคนเริ่มนิ่งแล้วนะคะ ไพ่ตัวคุณเห็นไหม ใต้สำรับออกมาเนี่ยมันจะเหมือนบทสรุป ไม่ได้สรุปยังไม่หมดนะคะ สรุปตรงที่หมอเปิดอะไรเห็นไหม มันเป็นไพ่คุณออกมาเลย หมายถึงว่าที่คุณนิ่งคุณเงียบเป็นควีนเหรียญเหมือนกัน อ่ะ คุณไม่ตามค่ะละนะคะ หมอบอกเลยกันเหนื่อยมาเยอะละ มีคนที่นะคะ เขาบอกว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บ หรือเราเหนื่อยต่อกันมาเยอะแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ แต่เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะ เป็นหนึ่งเดียว เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน หรือคุณช่วยเหลือเกื้อกูลเขา ความรักนะคะ จัตติกเนี่ยก็คือเขาก็เลือก เลือกเราเนี่ยแหละ เลือกคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นครอบครัว เป็นแฟน มีอะไรร่วมกับคุณนานๆ คบกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าเราเหนื่อยในความสัมพันธ์ที่เราปรับตัวเข้าหากันไม่ได้หรือเปล่านะ เหนื่อยแล้วนะคะ อย่างนี้นะ นะคะ บางท่านนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเห็นไหม ไพ่คุณกระดาษอย่างนี้มันยังเป็นไพ่คู่ออกมาเลย แต่มันเหนื่อย มันการปรับตัวการใช้ชีวิตที่นิสัยไลฟ์สไตล์เราแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆราศีกันนะคะ น้องๆเพื่อนพี่ทั้งหลายนะคะ แต่ถ้าคนโสดหรือคนที่คุณจะเจอนะคะ คนคนนี้เขามีสิ่งเก่าๆวนเวียนอยู่นะคะ หรือในหัวเขาก็ได้นะคะ คุณดูให้ดีนะ นะ บางทีคนที่จะเข้ามาแม่หมอบอกเลยว่าเขารู้สึกว่าคุณก็คือคนที่ใช่ละโสดนะคะ อันนี้โสดนะ คนที่ใช่สำหรับคุณหรือคุณกำลังคุยกับเขาอยู่เนี่ยนะคะ ไพ่คู่ออกมาสองใบละนะ มีอะไรที่มีมุมมองเหมือนกัน ชอบสร้างอนาคตเหมือนกัน เป็นผู้ให้และรับพอกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ลองเพิ่งลองคบกันนะคะ มันคงไม่ได้มีใครที่โอ้โห ต้องทุ่มเททุกอย่างหรอก เพราะความคิดเขาคิดว่ามันยังไม่มีอะไรแน่นอน งั้นคุณก็คือคนที่ใช่แล้ว แต่เราค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษากันไปดีกว่า ให้และได้รับพอๆกัน แต่เขาก็คิดว่าคุณเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับเขา ณ ตอนนี้เรา เขาอาจจะคิดว่าคบกันเพื่อสร้างอนาคตก็ได้นะคะ ตรงนี้มีอะไรเหมือนคุณนะ แต่ทุกคนมีพื้นเพหลังมาเจ็บมาเสียใจมามีอดีตมานะคะ อ่า นะคะ มาดูกัน ความรักราศีกันในช่วงเดือนมกราเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบเหรียญราศีกันบอก เอ่อ ขอรวยก่อน เก็บเงินเก็บทองเพราะฉันเป็นเสาหลักครอบครัวนะคะ คุณจะมีเงินก้อนเข้ามา มีโชคด้วยหรือค้าขายที่ดิน หรือช่วงนี้ทำธุรกิจบูมนะคะ ตรงนี้นะมั่นคง ดวงชะตาได้ปรับเปลี่ยนมันดีขึ้นแล้วนะคะ ราศีกันเรื่องเงินทอง หรือความรักถ้าไม่ใช่ มันก็หมดวาสนาต่อกันก็ปล่อยไปเถอะค่ะ ตามวิบากกรรมตามบุญวาสนา พอเดี๋ยวจัดเมนก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ถ้าใช่กลับมาแล้วมันต้องดีด้วยนะคะ อ่า บางคนก็ยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ จริงด้วยนะคะ ไพ่คามา เดมเพลส The Chariot นะคะ ไนท์ถือถ้วย มีคนบางคนวนกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ ราศีกันช่วงนี้นะคะ อ่า นะคะ สองไม้เท้า สี่ไม้เท้า นะคะ The Sun แม่หมอว่าคุณนอนไม่หลับอะไพ่สับไปสับมาเก้าดาบมันจะออกตลอดเลย แต่แม่หมอว่าเดือนที่แล้วคุณก็ยังคิดอย่างนี้อยู่นะคะ ตรงนี้ก็ยังคิดอยู่หรือเปล่า โอ้นะคะ อ่ะแปดไม้เท้านะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะนะคะ สับไปสับมานะคะ ตรงนี้จะติกเนาะ อ่ะคิงถือถ้วยนะคะ ตรงนี้ แม่หมอว่าหนึ่งนะคะ ชาวราศีกัน บางคนนะคะ คุณเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยไป แม่หมอว่าคุณจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าคุณคลิกกัน ดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นปัญหาเรื้อรังนะคะในบางคน ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เนาะ หรือเขาคิดว่าเราไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครเคยเป็นแฟน เป็นสถานะ ครอบครัวพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน แม่หมอว่ามีคนเดิมๆอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ ตรงนี้นะ แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรับไว้ไหม ไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแม่หมอนะ มินมีหน้าที่แค่อ่านไพ่ตรงนี้นะคะ เนาะ อ่ะ จัติก คุณจะเลือกเป็นพิเศษ ชั่งใจเป็นพิเศษ อยากได้ความรักที่มัน มันใช่จริงๆอ่ะสำหรับคุณนะคะ แปดไม้เท้านะคะ คือการเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง คุณบอกชีวิตคุณก็มีความสุขดีกับเงินกับงานนะคะ ตรงนี้จัติกคือคุณแปลที่ฐานขอพรอะไรไว้ไหมกับไพ่คามา ไพ่คามาก็คือไพ่จัดเมนต์เนี่ยค่ะ อันเดียวกันนะ อันนี้คือการขอพรไว้ ถ้าคนไหนคือคนที่ใช่เขาจะวนกลับมา และต้องดีด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันเป็นแค่คู่วิบากกรรม กลับมาทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจมาแทงเราข้างหลังกันอย่างเงี้ย คุณต้องพิจารณาด้วยเหตุผลแล้วว่าคุณควรเลือกอะไรนะ ความสุขความสมหวังรอคุณอยู่นะคะ หมายถึงว่าถ้ามีเราถูกเราจะมีทำไม คุณจะตอบตัวเองแบบนี้ก็ได้ คุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์ มันชัดเจน คุณจะเดินหน้านะคะ บางคนจะมีความรักครั้งใหม่อาจจะเป็นคนไกล เป็นคนต่างชาตินะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับเรา ไม่ได้เป็นคนต่างชาติอย่างเดียวก็ได้นะคะ แตกต่างทางด้านอายุนะคะ หน้าตาทางสังคมนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ มันจะค่อยๆกัน ค่อยๆดูกันไปแต่วาดฝันถึงอนาคตได้ แต่มันช้านิดนึงความรักของคุณเพราะว่าเขาต้องการอะไรที่มันชัวร์และมั่นคง อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ สร้างอนาคตด้วยกันนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้วตอนนี้พวกคุณมีปัญหายังวนๆเวียนๆอยู่ ลดอีโก้ลดทิฐินะคะ ลดการปะทะลงปรับตัวเข้าหากัน อ่าแม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า สิบเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อืม จัดเมนนะคะ ใครทำไม่ดีก็ปล่อยเขาไปค่ะ เขาจะได้รับผลของ ของสิ่งที่ทำเองนะคะ ไพ่จัดเมนไพ่คามาขึ้น เออแม่หมอว่าคุณยังไม่พ้นคนเดิมๆนะ มีคนวนเดิมกลับมาสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนจัดเมนคือไพ่หลุดแล้วนะคะ หลุดพ้นแล้วคุณจะเริ่มเข้มแข็งแล้ว กลับมารักตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาเห็นคุณค่าของเรานะคะ The Empress คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณแล้วนะคะ คุณไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้ว พอดีกว่าคุณเลิกตาม เลิกเลิกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณอยู่บนบัลลังก์แล้ว แต่ถ้าท่านใดที่เป็นครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีแฟนแล้ว นะคะไพ่ The Empress สำหรับนี้คือการตั้งครรภ์นะคะ มาค่ะมันหลายใบนะหนึ่งถ้วยคือการ มันมีอะไรกำเนิดเกิดใหม่แถม The Sun ด้วย ถ้าคุณเป็นแฟนอยู่แล้ว แต่งงานกันหรือไม่คุณก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว หวังที่จะมีน้อง หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณก็จะมีน้อง นะคะครอบครัวแม่หมอไม่ได้บอกว่าราศีกันย์จะ ทุกคนทุกคนนะคะ บางคนมีครอบครัวที่ดี แต่ว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำงานหรือการจู้จี้จุกจิกกันเกินไป หรือไม่เคยได้ใส่ใจกันงั้นก็กลับมานะคะ ใส่ใจกันนิดนึงนะคะ เท่านั้นเอง แต่บางคนหลุดแล้วนะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ต้องปล่อยไป ถ้าใช่นะคะ โชคชะตาวาสนาจะนำคนที่ใช่มาหาคุณ นะคะ แม่บอกว่าคุณเจอแล้วนะเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันเจอกันแล้ว ท่านไม่ได้ช้อนชีวิตคุณไปตลอดรอดฝั่งนะ อันนี้แม่หมอพูดหลายคลิปแล้วนะคะ ตรงนี้พวกคุณต้องสร้างบุญร่วมกัน อันนี้สร้างบุญคือการเสริมดวง นะคะ เพื่อต่อยอดกัน เขาเรียกว่าจะได้จะได้เป็นคู่กัลยาณมิตรนะคะ ถูกไหม เหมือนเราน้ำไม่มีในตุ่มอะทำยังไงหลักการสร้างบุญคือไปตักตุ่มตักน้ำใส่ตุ่มมันก็จะเริ่มเต็มบารมีเริ่มเต็ม แต่เหนือสิ่งอื่นใดตุ่มมันต้องไม่รั่วคำว่าตุ่มไม่รั่วคือ นิสัยใจคอ ความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจเอื้ออาทรกันพวกคุณต้องเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกันถูกไหมคะถ้าสร้างบุญก็เหมือนตักน้ำแต่ถ้าตุ่มมันรั่วตักเมื่อไหร่มันก็ไม่เต็มมันก็เหนื่อยอยู่นั่นแหละคนโกหกหลอกลวง นอกใจเราเขาก็นอกอยู่นั่นแหละในวันหนึ่งเราก็จะเหนื่อยตักเราก็ไป ไม่เอานะคะตรงนั้นถูกไหมอะคะบางคนบอกสร้างบุญด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันได้ยืนยาวไหมพี่มันไม่ได้คำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้ายก็คือพี่หมอพูดไปแล้วนะ ขอบคุณมากมายค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ